สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดินผ่านมาบ้านคุณตาข้างบ้านนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีต้นส้มโอต้นนี้นะคะ คือต้นเล็กๆอะค่ะแต่ว่าลูกนี่เต็มค่ะ ปกติก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นอาหารว่างของแจ็คเลยนะคะ เวลาคุณยายอยู่ด้วยก็คุณยายก็จะโชว์แล้วก็พากัน กินส้มโอนะคะของต้นนี้นะคะแต่ว่า ตอนนี้เสียใจมากเลยคุณยายไม่อยู่แล้ว คิดถึงคุณยายนะคะเวลาเห็นต้นส้มโอเห็นลูกอย่างนี้เพราะว่าจะกินกับคุณยายตลอด นะคะ สวยมากเลยค่ะลูกดกมากค่ะเห็นไหมคะลูกดกจริงๆเลย เห็นไหมคะแอบซ่อนอยู่ข้างใน หลายหลายลูกมากเลยค่ะปีนี้ทำไมลูกดกมากเลยนะคะแล้วก็ลูกก็ใหญ่ด้วยเป็นลูกที่ใหญ่หน่อย ปีที่แล้วเนี่ยลูกเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ดูเต็มต้นเลยค่ะลูกดกมาก และก็ตอนนี้นะคะ มีลูกหล่นด้วยตามพื้น มีลูกนี้นะคะหล่น เดี๋ยวแจ็คจะเอาลูกนี้ไปลองผ่าดูนะคะว่า กินได้หรือเปล่ามีมะกรูดด้วยนะคะ ดูสิคะมะกรูด มะกรูดอยู่กับติดกับต้น ส้มโอมะกรูดสองต้นนะคะ ดูหล่นเต็มเลยค่ะ จริงๆแล้วมะกรูดน่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะทั้งทำกับข้าวทั้งเอามา สระผมเสียดายค่ะต้นมะกรูด แล้วก็ลูกดูสิคะหล่นเต็มเลย อยากได้กันไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยหล่น วิถีชาวบ้านนะคะวิถีชาวบ้านดูไก่ ไก่นะคะเช้าเช้า เลี้ยงไก่ค่ะ โหไม่อยากจะบอกเลยว่าดูตรงนี้สิ นี่อะไร ทำไมลูกดกขนาดนี้คะนี่อะไรคะ นี่อะไรคะ ทำไมดกขนาดนี้ ดกมาก ดกจริงๆหรือว่าได้น้ำปีนี้น้ำดีมากค่ะน้ำฝน ดูสิคะลูกดกมาก นี่ลูกนี้เตี้ยๆค่ะ หย่อน ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้เป็นพวง พวงส้มโอขนาดนี้เลยเหรอคะดูสิ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่นะคะ ไปตามประสาไก่ก็ไม่กลัวเจ้าของด้วยนะเนี่ยวิ่งใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส้มโอลูกนี้กันนะคะ ว่า เฉาะออกมาแล้วหรือว่าผ่าออกมาแล้วจะกินได้ไหมคะเพราะว่าเขาหล่นเองโดยธรรมชาติอะค่ะ เรามาดูกันนะคะ อ๋อ มันยังมีดินอยู่นะคะเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะคะ ดูสิคะเนื่องจากหล่นอยู่กับดินขอล้างก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ มีอีกลูกหนึ่งลูกนี้แลเหลืองโอ้เหลืองเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะเฉาะทั้งสองลูกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างใน กินได้ไหมคะ นะคะ ข้างในจะกินได้ไหมแต่ว่า คือจริงๆปกติจับแล้วเนี่ยลูกเขาหนักนะคะเหมือนข้างในจะ กินได้อะค่ะนะคะ ดูสิ มะละกอก็มี มะละกอ วิถีชาวบ้านค่ะปลูกกินเองค่ะไร้สารพิษ นะคะไม่มีสารพิษเลยคลีนค่ะคลีน ค่ะมาดูกันนะคะเดี๋ยวจะเฉาะส้มโอก่อนค่ะ ลองชิมก่อนนะคะ
น่าเคยอย่าทม
ปกติอาจจะหวาน
อาคิมโอ้อาซี
อร่อยมาก จริงๆ
นี่เกียรตินี่
อื
มิลโตซอกบอกว่าเลย
อร่อยค่ะอร่อย อร่อยมาก ไม่เปรี้ยวค่ะหวานหวาน หวานค่ะ